ถึงครอบครัวแห่งความรักและแสงสว่าง มีพื้นที่และภูมิภาคที่ต้องผ่านการปลดปล่อยอย่างสุดขีด พระเจ้าและกลุ่มแห่งสวรรค์สังเกตเห็นการปลดปล่อยและผลกระทบ เนื่องจากการปลดปล่อยของไกอารุนแรงขึ้น ไกอาจึงขอให้พระเจ้าและกลุ่มแห่งสวรรค์ดำเนินการแทรกแซงจากสวรรค์ เพื่อให้สามารถจัดการการปลดปล่อยได้ พระเจ้าและกลุ่มแห่งสวรรค์เคารพการเรียกของไกอา และตอนนี้กำลังดำเนินการแทรกแซงจากสวรรค์ เพื่อช่วยให้การปลดปล่อยและล้างโลกโดยทั่วไป พระเจ้าสนับสนุนให้ LightWorker อยู่อย่างสงบ และรู้ว่าโลกกำลังปลดปล่อยบาดแผลและความเจ็บปวดในอดีต และในกระบวนการปลดปล่อยโลก มนุษยชาติจะหวนคิดถึงอดีตอันเจ็บปวด และมีประสบการณ์เกี่ยวกับบาดแผลและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ในตอนแรกแล้วจึงปลดปล่อย นั่นคือธรรมชาติและกระบวนการแห่งการปล่อยวาง พระเจ้าขอให้ LightWorker อนุญาตให้มีการปลดปล่อยเพื่อให้บาดแผลและความเจ็บปวดที่ฝังลึกของไกอาสามารถเกิดขึ้นเพื่อปลดปล่อยได้ และผลที่ได้คือแผ่นดินแม่จะรู้สึกเบาบางลง เพราะประวัติศาสตร์ของมนุษย์เต็มไปด้วยขึ้นและลง และบางประเทศมีอดีตที่น่าทึ่งมากกว่าประเทศอื่น ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของไกอา ประเทศต่างๆที่มีอดีตอันน่าทึ่ง จะต้องปลดปล่อยอดีตที่เจ็บปวด และเมื่อถึงจุดหนึ่ง การปลดปล่อยจะน่าทึ่งและเจ็บปวด พระเจ้าต้องการเตือนโลกว่า การปลดปล่อยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ และเมื่ออดีตถูกปลดปล่อยออกไป มันก็จะถูกเยียวยาอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับกระบวนการปล่อย ไม่จำเป็นต้องมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ แค่ปล่อยวาง และปล่อยให้อดีตผ่านไป ทั้งในระดับบุคคล และระดับส่วนรวม จากนั้นการขึ้นสู่สวรรค์ของไกอาจะง่ายขึ้น และการปลดปล่อยจะรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ตราบเท่าที่มนุษย์มีอยู่ ในกระบวนการนี้มีการสร้างสงครามและการหลอกลวงจำนวนมากขึ้น นั่นหมายความว่าจำเป็นต้องมีการปล่อยจำนวนมาก ไกอาได้ออกแบบการปล่อยในลักษณะที่สามารถจัดการได้ พระเจ้าขอให้ดาวเคราะห์และมนุษยชาติปล่อยให้การปลดปล่อยดำเนินไป และอยู่อย่างสงบสุข โปรดทราบว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้ออกแบบโดยไกอา และเพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในขณะเดียวกัน พระเจ้าขอให้ LightWorker เป็นผู้รักษาความสงบ และอยู่ในหัวใจ และปล่อยให้การปลดปล่อยเกิดขึ้น รู้ว่าการขึ้นสู่สวรรค์ของไกอานั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มนุษยชาติต้องการความช่วยเหลือจาก LightWorker การทำใจให้สงบ และอยู่ในหัวใจ จะช่วยกระบวนการได้มาก ไกอารู้สึกขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของ LightWorker และพระเจ้าก็เช่นกัน ไกอาและพระเจ้า และเจ้าหน้าที่แห่งสวรรค์ และ LightWorker ร่วมกัน จะทำให้กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์นี้ราบรื่นที่สุด ขอขอบคุณสำหรับการแสดงตนอันทรงพลังและ LightWorker พรอันศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเสมอ ขอบคุณข้อความจากลินดาลี ไกอา พระเจ้า และเจ้าหน้าที่แห่งสวรรค์ ดังนั้นจึงเป็นเช่นนี้ ขอขอบคุณ